อ้าว ไปเราจะไปดักอันสุดท้าย
เฮ้ยปลาตายมาเนี่ยตัวเบลอเลยเนี่ยใช่ป่ะ
โอ้โห
ตายฮะ
ไอ้ที่
เอาว่าทำเหยื่อไม่เอา
ไอ้ที่ตายเราเห็นว่าตัวเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวไว้
โหใหญ่ด้วยนะปากกาไหม
โอ้ใหญ่เกิน อ๋อ
ย่อ
เอาตูดออกขวาเลยครับ
โอ้ยไปหลุบนั่นเลย
เอ้ยอันนี้จมเหรอมองไม่เห็น โอ้โห ลอยเลยเว้ย ใกล้ๆนะใกล้ๆนะ ทำอะไรดีวะเนี่ย ดูท่าทาง อือฮึ ไอ้ที่หนักนี่ไม่ใช่นะมันติดนะ โอ้
โอ้
โอ้ย่านนี้ดีเว้ยโอ้โห แต่ละอันแต่ละอันนี่ เป็นกิโล
เฮ้ยได้ชะโดเว้ย
เฮ้ย อะไร
ไปดูฮะ
โอ้โหปลาสโล
โดสองตัวไอ้โอ้ยชะโดมันจะหลิบ
อืม
จะหนีไปทะละมั้ง
โดดอ่ะ
ปล่อยลงมาดีกว่าเฮ้ย ไม่มันยาก
ถอยลงมาหน่อยถอยลงมาหน่อย
ชะโดมันจะโดดเนี่ย
อืม
หัวเรือหักคอเลย
อืม
แต่ ที่ไม่ก็ปล่อยฮะมีสองอย่าง
เนี่ยนักล่าเลยฮะ
เลี้ยงไม่ได้อีกแล้ว
นักล่าแห่ง นั่นนั่นดูมา
หรือจะ
อันนี้ ปล่อยมันก็กินปลาอื่นใช่ไหม
อืมจะกินปลาอื่น